สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกับสูตรคำนวณ หวยฮานอยครับ เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก่อนอื่นเราก็มาสรุปกันก่อนนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ รอบพิเศษออก เจ็ดสองสองเก้าสาม รอบปกติออก เจ็ดสองสามสี่เก้า แล้วก็รอบ วี ไอ พี ออก ศูนย์สี่เก้าห้าหนึ่ง ครับ เมื่อวานนี้เชฟหนุ่มก็ให้ไป เมื่อวานนี้ถ้าใครตามก็น่าจะรู้ครับ แตกทั้งสอง แตกไปสองฮานอยตรงๆนะครับ ก็มาดูครับ เมื่อวานรอบพิเศษเชฟหนุ่มให้อ่าหกกับเจ็ด ก็ออก อ่า รอบนี้ไม่เข้านะครับอ่าสองสองกับเก้าสาม ไม่เข้านะครับ รอบนี้ไม่เข้า รอบพิเศษไม่เข้า มาดูรอบปกตินะครับ รอบปกติเชฟหนุ่มให้ เด่นสี่รองสามนะครับ รอบนี้ก็ ออก เจ็ดสองสามกับสี่เก้าครับ เข้าทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับ แล้วที่จับคู่ให้สองตัวก็เข้าสี่เก้าตรงๆนะครับ สี่เก้าตรงๆนะครับ ส่วนสาม อ่า สองสามสามสองไม่ถึงครับเชฟหนุ่มให้ได้แค่ถึงแค่สามหนึ่งเนาะถูกแต่มันเข้าตัวตัวรองก็เข้า แต่แต่รูดไม่ถึง ก็เข้าตรงๆครับสี่เก้าเมื่อวานก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่คอมเมนต์ว่าสี่เก้าตรงเชฟหนุ่มก็ดีใจครับเห็นคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเออเพราะว่าเชฟหนุ่มก็ฟันให้ทุกรอบไม่ได้ไม่ได้บอก อันนี้เลยไม่ได้ สูตรก็คือตามรอบเลย เน้นให้ตามรอบ ไม่ต้องเอาตัวนี้ไป อ่ายังไงอ่ะก็คือรอบใครรอบมันเลยครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แล้วก็มาดูรอบอ่า วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานเชฟหนุ่มให้ห้ากับหนึ่งตัวเด่นนะครับ ก็แต่ที่ตัวที่ฟันมันไม่เข้าครับ มาเข้าตัวห้าหนึ่งตรงๆนี่ครับห้าหนึ่งนะครับ เด่นห้า มันออก อ่า ห้าหนึ่งครับ เมื่อวานนี้โอ้โหนี่ครับ แตกบนแตกล่างเลยครับ สี่เก้า นะครับห้าหนึ่งสี่เก้าไม่รู้จะแตกยังไงอีกแล้ว แตกทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วก็เข้าตัวตรงหมดเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ดีใจกับทุกท่านที่ตามนะครับ เข้าสอง สองนอยเลยครับ ใครตามก็ ก็โชคดีไปนะครับ เมื่อวานนี้เข้า แตกเต็มๆอันนี้แตกบนแตกล่างเลยที่ผมไม่ได้จับสามตัวให้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชฟหนุ่มก็บางทีทำไปก็รู้สึกเหนื่อยๆแล้วมันก็มีคนดูมั่งไม่มีคนดูมั่งแต่วันนี้ก็คือจะทำไป คลิปเดียวพอเลย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ก็จะให้ใครตามก็ตามนะครับ นี้วันที่ทำให้จบในหนึ่งคลิปเลยไม่ต้องไป นี่เลยครับวันนี้วันที่ นี่วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองทับห้า ทับหกสี่นะครับ วันนี้ ฮานอย รอบ รอบหนึ่ง บวกรอบสองเลยนะครับ เพราะว่าสูตรมันมาด้วยกันเลยวันนี้มาตัวเดียวกัน รอบหนึ่งบวกรอบสองไปเลยนะครับเพราะว่าสูตรเดียวกัน ตัวเลขตัวเดียวกันเพราะคิดคำนวณแล้วตัวเลขตัวเดียวกันเลยครับตัวเด่นนะครับ ตัวรอง เชฟหนุ่มคิดคำนวณแล้วเด่น แปดนะครับ รองเจ็ดนะครับ จับคู่ก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปด สอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดห้านะครับ เจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้านะครับ ตัวเด่นกับตัวรองมาด้วยกันก็คือแปดเจ็ดนะครับ ตัวเบิ้ลก็จะเป็น แปดแปด กับเจ็ดเจ็ดนะครับ ทั้งสองรอบเลยครับรอบอ่าหนึ่งกับรอบสองคือรอบ อ่า อ่าพิเศษเนาะปกติ ปกติ พิเศษ พิเศษบวกปกติเลยครับเพราะว่ามันได้ตัวเลขตัวเดียวกันคิดคำนวณมาแล้ว พิเศษกับปกติเลยก็จะฟันให้นะครับ วันนี้ก็จะฟันให้ แปดสามเจ็ดสาม แล้วก็ แปดสี่เจ็ดสี่นะครับ ก็จะให้ ลองให้สามตัวโดยดูนะครับสามตัวให้สักสองชุดเนาะ ก็แปดแปดสามแล้วกัน กับ เจ็ดแปดสี่เนาะ สอง สองชุดครับ แล้วก็มาถึง ตัวนี้ก็ อันนี้รอบหนึ่งกับรอบสองรอบปกติกับรอบอ่า พิเศษสูตรเดียวกันครับ แล้วก็ อันนี้รอบสาม ฮานอย รอบสาม vip นะครับ vip เชฟหนุ่มก็ตัวเด่นนะครับ เด่นตัวรอง vip เชฟหนุ่มได้มาก็คือ เด่นสองครับ รองหนึ่ง จับคู่ให้ก็จะเป็น สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้านะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ตัวเด่นกับตัวรองมาด้วยกันก็เป็นสองหนึ่งนะครับ ถ้าเบิ้ลก็จะเป็นสองสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟันให้ก็คือสองห้าหนึ่งห้า แล้วก็ สองหกหนึ่งหกนะครับ ฟันให้ สามตัวไม่ให้นะครับ ให้แค่สองตัวพอ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เชฟหนุ่มก็จะทำลงแค่คลิปเดียววันนี้ครับ แต่ลงสาม สามรอบเลย ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ใครที่ตามเชฟหนุ่มแล้วก็ สมดังใจก็ลืมคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็กดไลค์กด ยกกดโป้ให้หน่อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่กับสูตรต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับผม สวัสดีครับ